สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับร้าน Spacebit Camera นะครับ วันนี้จะพาทุกคนติดตั้งกล้อง IP Camera นะครับ เป็นกล้องโดมนะครับ ที่สามารถป้องกันฝน ป้องกันแดดนะครับ ทนน้ำทนฝนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับหลอดไฟ LED แล้วก็หลอดอินฟราเรดนะครับผม สามารถมองภาพตอนกลางคืนได้คมชัดกันเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับแอป V380pro นะครับ ที่จะทำให้ทุกท่านนะครับ สามารถเข้าดูภาพออนไลน์ได้ง่ายๆ เพียงแค่เข้าผ่านมือถือของเรานั่นเอง โอเคครับผม เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีแรกนะครับ เราก็จะติดตั้งโดยผ่านอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เรานะครับ เสียบตัวหัวอะแดปเตอร์นะครับ แบบนี้นะครับ จะมีช่องเสียบ power อยู่อย่างนี้นะครับ เขียนว่า power นะ แล้วก็ให้เรานะครับเสียบตัวสายแจ็คนะครับเข้าไป แจ็คตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับตัวอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ ให้เราเสียบเข้ากับไฟบ้านทั่วไปได้เลยแบบนี้ หลังจากที่เสียบเข้ากับไฟบ้านนะครับ แล้วรอสักพักหนึ่งนะครับ เขาจะเปิดไฟที่หน้าจอตัวเองนะฮะ แล้วก็จะมีการพูดขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ ระหว่างรอนะครับ จะแนะนำเพิ่มเติมตัวหัวใหญ่นี่คือช่องที่เสียบสายแลนนะครับ
เริ่มระบบ
ส่วนหัวเล็กเนี่ยครับเป็นปุ่มไว้สำหรับรีเซ็ตนะครับผม เมื่อมีการติดตั้งที่ผิดพลาดอะไรก็ตามนะครับ ให้เรากดรีเซ็ตที่ปุ่มนี้ได้เลย หรือท่านสามารถที่จะกดรีเซ็ตในการติดตั้งครั้งแรกด้วยก็ได้เช่นกัน เพื่อเคลียร์ค่าจากโรงงานนะครับผมที่ปุ่มนี้เลยครับ กดค้างไว้ 5 วินาทีนะครับ
ระบบเริ่มต้นในการเริ่มต้น จุดร้อนในการสร้าง จุดร้อนที่สร้างเสร็จสมบูรณ์
โอเคครับผม หลังจากที่เขาพูดว่าจุดร้อนที่สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แปลว่าเราสามารถทำการติดตั้งได้แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับ เข้ามาที่มือถือของเรานะครับ ถ้าเป็น Android นะครับ ให้เข้าไปที่ Play Store นะครับ ส่วนถ้าเป็น iOS ทำตามผมได้เลยนะครับ เข้าไปที่ App Store แบบนี้วิธีการติดตั้งทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ แตกต่างกันแค่เพียงการดาวน์โหลดแอปเท่านั้น เข้ามาที่ App Store หรือว่า Play Store แล้วค้นหาคำว่า V380pro แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดแอปที่หน้าตาแบบนี้นะครับ เขียนว่า V380pro กดดาวน์โหลดมาครับผม แล้วรอสักครู่นึงนะครับ จากนั้นนะครับ กดคำว่าเปิดครับ กดคำว่าเปิด แล้วนะครับอ่านเงื่อนไขให้เรียบร้อยกดติ๊กฉันได้อ่านตกลงแล้วก็ได้อ่านและเห็นด้วยนะครับกดอนุญาตระหว่างใช้งานแอปเท่านั้นนะครับกดอนุญาตไปเลยครับผม แล้วก็ลงทะเบียนครับกดเลือกลงทะเบียนนะครับช่องแรกนะครับให้เลือกภูมิภาคนะครับ กดเลือกเป็นเอเชียนะครับ ช่องที่2กรอกอีเมลของเรานะครับ spacebit นะฮะ .th@gmail.com แนะนำให้ใช้เป็น Gmail นะครับผมแล้วกดขั้นตอนต่อไปครับ รหัสผ่านนะครับ OTP จะถูกส่งไปที่ Gmail ของเรานะครับให้เราออกไปครับผมแล้วก็ เข้าไปที่รูป Gmail แบบนี้นะครับกดเข้าไป1ครั้งครับ แล้วก็เลือกคำว่า V380 แบบนี้นะครับ แล้วรหัสนะครับจะอยู่ข้างล่างสุดก็คือตัวตอนนี้เวลา สามทุ่มสี่สิบสาม นะครับก็คือตัวนี้ กดคัดลอกนะครับ กดคัดลอกไปนะครับแล้วก็กลับไปที่แอปครับ แล้วก็อนุญาตให้วางได้เลยนะครับหรือว่าพิมพ์เอาก็ได้นะครับ วาง เมื่อกี้ได้ตัวเลขแบบนี้มาแล้วเราก็กดขั้นตอนต่อไปได้เลย กดขั้นตอนต่อไปครับ จากนั้นนะครับให้เราตั้งรหัสผ่านของเรานะครับให้มีตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่ตัวเลขนะครับแล้วก็มีอักขระพิเศษด้วยก็ได้นะครับ หรือจะตั้งตามผมก็ได้นะครับผมจะตั้งตัวอย่างเป็น Q ใหญ่ W E R T ใหญ่ Y เล็กแล้วก็มี09นะครับดูอีกครั้งนึงนะครับกดรูปดวงตาดูนะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับตั้งตามผมได้เลย ครับก็ ทำให้รหัสผ่านเหมือนกันกับข้างบนแค่นั้นครับผมแค่นี้ก็จบแล้วแล้วก็กด confirm ได้เลยนะฮะ จากนั้นนี่คือขั้นตอนการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งกล้องได้เลยนะครับกดเข้าสู่ระบบครับผม จากนั้น ช่องแรกนะครับใส่อีเมลของเราตรวจสอบให้ถูกต้องช่องที่2ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ QWERTY0 9 กดรูปดวงตา1ครั้งครับ ถ้ารหัสผ่านถูกต้องแล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับเขาจะให้เราเลือกโซนพื้นที่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนหรือว่าใช้ในพื้นที่ไหนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศไทยนะครับประเทศไทยอยู่ที่โซนเอเชียนะครับผม โซนเอเชียตอนนี้จะเป็น เอเชีย1นะครับกดที่เอเชีย1จากนั้นนะครับจะมาเจอหน้าตาแบบนี้ให้เรานะครับกดเครื่องหมายบวกมุมขวาบนหรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับเพิ่มอุปกรณ์กดไป1ครั้งครับ จากนั้นกดตกลงครับผม กล้องก็จะมี QR code เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ผมจะสอนวิธีที่ครอบคลุมกว่านั้นนะครับ คือแบบไม่ใช้ QR code สำหรับคนที่ QR code หายก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับ กดคำว่าไม่พบ QR code บนอุปกรณ์นะครับผม จากนั้นนะครับ กดคำว่าฉันรู้นะครับ เขาจะแนะนำให้เรากดอนุญาตสำหรับค้นหาอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้เคียง แต่เราเลือกตรงนี้นะครับ Wi-Fi Smart Camera ครับ แล้วก็เลือกการเชื่อมต่อแบบ AP Hotspot แบบนี้ เลือกชื่อ Wi-Fi ของบ้านเราครับ ตัวนี้คือชื่อ Wi-Fi ของบ้านเรา แต่ถ้าใครไม่มีนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ กดลูกศรลงหนึ่งครั้งแล้วกดคำว่าใช้ Wi-Fi อื่น แล้วก็เข้าไปที่ Wi-Fi นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือก Wi-Fi ที่เป็นคลื่น 2.4G นะครับ หรือว่า Wi-Fi ท่านไหนไม่ขึ้น 2.4 นะครับ ให้เราเลือกเป็น Wi-Fi ที่มีเฉพาะชื่อของเราก็ได้นะครับ กดติ๊กไปจนขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ แล้วจากนั้นนะครับ กด กลับไปที่แอปครับผม แล้วก็ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ตรงช่องนี้นะครับ รหัสผ่าน Wi-Fi บ้าน โอเคครับ หลังจากที่ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดก็สามารถกดรูปดวงตาดูด้วยก็ได้นะครับผมเพื่อตรวจสอบนะครับ หลังจากที่ตรวจสอบเสร็จแล้วให้เรากดปุ่มนี้ครับ กดปุ่มสีน้ำเงิน1ครั้งครับผม ผมใส่รหัสผ่านผิดนะฮะ หลังจากที่ใส่เรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็กด confirm นะฮะ โอเค จากนั้นนะครับให้เรากดคำว่าเชื่อมต่อ AP Sport นะครับ กดเข้าไป จะมี Wi-Fi ที่ชื่อว่า MV ขึ้นต้นแบบนี้นะ แล้วเราก็เชื่อมได้เลยครับ หลังจากที่เชื่อมต่อไปแล้วนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาว่าเชื่อมต่อสำเร็จแล้ว กดที่ตรงนี้นะครับ มันจะเด้งกลับมาที่แอป กดที่ Notify เมื่อกี้นะฮะ หรือว่าถ้าใครไม่เด้งมานะครับ
การเชื่อมต่อ Wi-Fi
ให้เรา กดกลับนะครับ กลับมาที่แอป แล้วเราก็รอเขาสักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณ 1-2 นาทีก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
การเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จสมบูรณ์
เท่านี้ก็สามารถติดตั้งได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาสู่ขั้นตอนการเพิ่มชื่ออุปกรณ์นะครับ เราจะเป็นติ๊กเลือกว่าห้องนั่งเล่นบ้านสำนักงานอย่างนี้ก็ได้ หรือจะพิมพ์เอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นห้อง 1นะประมาณนี้ แล้วก็กด เสร็จสิ้นนะครับ ก็ทีเนี้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตหันไปทางอื่นนะ ทีเนี้ย เราก็กดเข้าไปที่ ปุ่มสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ กดตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็เขาจะขึ้นมาให้เราตั้งรหัสผ่านในครั้งแรกนะครับ กดคำว่าตั้งรหัสผ่าน ตั้งเหมือนเดิมเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าจะได้จำง่ายนะครับ แนะนำให้จดรหัสผ่านไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า ทางร้านเองก็ไม่ทราบรหัสผ่านของคุณลูกค้านะครับผม ถ้ามาให้ทางร้านแนะนำก็คือ ถ้าลูกค้าลืมรหัสผ่านอาจจะต้องรีเซ็ตใหม่เลยทีเดียวนะครับ ตั้งรหัสผ่านแล้วก็ตรวจสอบนะครับผมว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับ แล้วจดบันทึกใส่กระดาษก็ได้หรือว่าที่ที่ลูกค้าจำได้ก็ได้นะครับ แล้วก็กด confirm นะ แบบนี้ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะดูกล้องผ่านมือถือได้แล้วง่ายนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูวิธีการใช้งานนะฮะ มีปุ่มนะครับสำหรับควบคุมนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาแบบนี้ สามารถขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ ลงก็ได้ แบบนี้นะ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับจะพาแนะนำเมนูอื่นๆเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ